สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้บอกบุญแชนแนลจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ออกพรรษาปีนี้ อย่าลืมประเพณีตักบาตรเทโว วันพระพุทธเจ้าเปิด3โลก ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะคงเคยได้ยินว่าประเพณีตักบาตรเทโวนี้ หรือตักบาตรเทโวโรหณะ จะถูกจัดขึ้นในวันออกพรรษา ซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษานั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่พ้นจากข้อกำหนดทางพระวินัยในช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะ วันออกพรรษา 2566 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 นี้ วันออกพรรษาหรือวันปวารณา หรือวันมหาปวารณา ถือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากการจำพรรษาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และยังเป็นวันที่เปิดโอกาสให้พระภิกษุในทุกระดับชั้นที่ได้จำพรรษาร่วมกันมาตลอด 3 เดือน สามารถว่ากล่าวตักเตือน ชี้ข้อบกพร่องของกันและกันได้ แต่ต้องเป็นไปด้วยความเมตตา ความปรารถนาดี และความเสมอภาค หลังจากการทำพิธีออกพรรษาแล้ว พระภิกษุสงฆ์สามารถทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ตามปกติค่ะ และสามารถค้างแรมในสถานที่ต่างๆที่ไปแสดงเทศนาได้ โดยที่ไม่ผิดพระพุทธบัญญัติใดๆ การทำบุญวันออกพรรษานั้น เรียกว่าการทำบุญตักบาตรเทโว หรือตักบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรดาวดึงส์โดยประเพณีที่ปฏิบัติกันนั้น คือการนำข้าวต้มมัด ข้าวต้มลูกโยน มาใส่บาตร ประเพณีมีการสืบเนื่องมาจากการเสด็จกลับจากการจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้าค่ะ ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงมีความเชื่อว่าการออกมาตักบาตรในวันออกพรรษานั้น เสมือนการต้อนรับพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงเป็นเหตุทำให้มีการตักบาตรกันอย่างล้นหลามในวันออกพรรษาค่ะ ซึ่งหลังจากออกพรรษาประมาณ1 เดือน ก็จะมีประเพณีเทศมหาชาติที่เหล่าพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันทอดกฐิน โดยประเพณีเทศมหาชาติได้มีการสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณ และถือว่าการได้ฟังเทศมหาชาติจนจบนั้นจะได้รับผลบุญอันมหาศาลอีกด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ แต่อย่างไรก็ดีในวาระสำคัญนี้ก็มีตำนานเรื่องราวที่เกี่ยวพันในพระพุทธศาสนา และเป็นที่มาของพระพุทธรูปสำคัญ ที่ต่อมาในทุกยุคทุกสมัย ก็มีการสร้างขึ้นมาเพื่อเคารพสักการะ และจัดสร้างเป็นวัตถุมงคล เพื่อเสริมสร้างกำลังใจค่ะ เหตุการณ์ที่กำลังจะพูดถึงนี้ก็คือ เหตุการณ์พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือพระพุทธเจ้าเปิดโลก ข้อมูลความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นนั้นก็คือ พระพุทธรูปที่เรียกว่าปางเปิดโลกนี้ เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวน 66 ปาง ซึ่งได้รับการรังสรรค์โดยกำหนดตามพระอริยาบถต่างๆ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ อันนับเป็นปางที่มีความหมายและความสำคัญทางพระพุทธศาสนา สืบมาถึงปัจจุบันนี้ และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง พุทธลักษณะของพระพุทธรูปพระปางเปิดโลก เป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางแบบยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์อันเป็นที่มาระบุไว้ตามพระพุทธประวัติได้กล่าวถึงพระปางเปิดโลกเอาไว้ดังนี้ค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ในวันอาสาฬหบูชา ณ นครสาวัตถี แล้วได้เสด็จจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของท้าวสักกเทวราช เพื่อแสดงธรรมโปรดพระมารดาที่ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา หรือพระอภิธรรม แก่พระมารดา ในที่สุดแห่งเทศนา พระมารดาทรงบรรลุโสดาบันปฏิผล เป็นพระโสดาบัน ครั้นอยู่จำพรรษา ปวารณาครบ3 เดือน จึงได้ตรัสกับท้าวสักกเทวราชว่า มีพระประสงค์จะเสด็จกลับยังโลกมนุษย์ ท้าวสักกเทวราชจึงได้นิรมิตบันไดทั้งสามคือ บันไดทอง บันไดแก้ว และบันไดเงิน ตีนบันไดทั้งสามตั้งอยู่ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร ส่วนหัวบันไดพาดอยู่ที่เขาสิเนรุ พระพุทธองค์เสด็จลงมาทางบันไดแก้ว ตรงกลาง เทวดาลงทางบันไดทองทางด้านขวา มหาพรหมลงบันไดเงินทางด้านซ้าย ในขณะที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้น พระพุทธองค์ทรงทำยมกปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่ง คือทรงเปิดโลกทั้งสามอันได้แก่ เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลกค่ะ พร้อมทั้งทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีทำให้สัตว์โลกทั้งสามมองเห็นกันและกัน เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งอันหนึ่ง พุทธบริษัทที่เห็นพุทธานุภาพแล้ว ล้วนแต่ปรารถนาพุทธภูมิ ด้วยเหตุดังกล่าว ภายหลังจึงมีผู้สร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกค่ะ เพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกในวันปฏิบท และวันนั้นจึงเป็นวันปฐมเหตุแห่งวันเทโวโรหณะ หรือวันตักบาตรเทโวโรหณะค่ะ สำหรับความเชื่อในเรื่องพุทธคุณในพระพุทธรูปปางนี้ แต่อดีตนั้นได้ขานเล่ามาว่า มีพุทธคุณในด้านเปิดทางสว่าง ทำให้การดำเนินชีวิตไปสู่ความดีงาม เปิดทางแห่งการรับโชคลาภ วาสนา บารมี ทั้งยังคุ้มครองป้องกันภัย และปกครองคนหมู่มาก มีเมตตามหานิยม ทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร นอกจากจะเป็นมงคลต่อตัวเองแล้ว ยังเป็นมงคลต่อครอบครัวด้วย ยังเป็นโชคลาภที่ประเสริฐยิ่ง ท่านที่ทำมาค้าขายจะประสบกับความเจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง ประสบกับความสุข ความเจริญ สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา จะอุดมด้วยทรัพย์สิน นอกจากนี้ พระพุทธรูปปางเปิดโลกนั้น ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่คนเกิดวันพฤหัสบดี ควรสักการะบูชานะคะ ไม่เพียงเท่านั้นยังกล่าวกันอีกว่า พระพุทธรูปปางเปิดโลกนี้ เป็นพระที่แห่งความเป็นผู้มีปัญญาบารมีสูงสุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเหมาะที่คนเกิดวันพฤหัสบดี จะมีไว้บูชากราบไหว้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งมีคาถาบูชาพระปางเปิดโลก ดังนี้ อิติอรหัง ทิพพจักขุง อุทะปาริยานัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนัง โหหิ อิติอรหัง ทิพพจักขุ อุทะปาริยานัง ธัมมนิมิตตัง อุปปันนัง โหหิ อิติอรหัง ทิพพจักขุ อุทะปาริยานัง สังฆนิมิตตัง อุปปันนัง โหหิค่ะ คุณผู้ฟังคะ คาถานี้ถ้าได้สวดทุกๆคืน บูชาพระปางเปิดโลก จะทำให้ศัตรูหมู่มารย่อมแพ้ภัยอันตราย อุปสรรคใดๆ ไม่มีมากล้ำกลายได้ หรือสวดภาวนาชักลูกประคำคืนละ 108 คาบ หรือจบนั้น ผู้นั้นจะอยู่เย็นเป็นสุข จะทำมาค้าขาย ก็จะซื้อง่ายขายคล่อง จะมีอานิสงส์มากมายหลายประการ ผู้ที่ได้บูชา จงตั้งใจปฏิบัติ แล้วจะสมใจดังปรารถนาทุกประการค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สาธุ